นะครับ ถ้าอย่างนั้นเราตามมาดูพร้อมๆกันเลยครับ
พ่อคะ นอกจากเครื่องหมายไม้ยมก ไปยานน้อย ไปยานใหญ่ อัญประกาศ และนักขลิขิตแล้ว ในภาษาไทยยังมีเครื่องหมายอื่นอีกไหมคะ
มีสิลูก แล้วพลอยรู้จักเครื่องหมายทั้งห้าจากไหนลูก
ครูการดาเพิ่งสอนวันนี้ค่ะพ่อ
ถ้าอย่างนั้นพ่อจะบอกเพิ่มให้อีกห้าเครื่องหมายนะลูก เดี๋ยวพ่อไปหยิบหนังสือมาก่อนนะ
ค่ะ
ได้หนังสือแล้วเรามาดูกันเลยนะลูก เริ่มจากเครื่องหมายนี้
เครื่องหมายอะไรเอ่ยเนี่ย
เครื่องหมายนี้เรียกว่าเครื่องหมายอัศเจรี
เครื่องหมายอัศจารีอัศเจรี
เครื่องหมายอัศเจรีนี้เราใช้เขียนหลังคำอุทานเพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึก เช่น ชัยโย ช่วยด้วย เครื่องหมายต่อมาคือเครื่องหมายนี้นะลูก เครื่องหมายนี้เรียกว่ายัตติพัง
แล้วเครื่องหมายนี้ใช้ทำอะไรคะ
เครื่องหมายยัตติพังนี้ใช้ได้สองแบบ ในแบบแรกคือใช้แยกพยางค์เพื่อบอกคำอ่าน เช่น ปลาปักกะเป้าออกเสียงว่าปลาปักกะเป้า
ยติพังก็คือตัวตัวสีส้มที่ขีดถูกไหมคะ ก็คือเป็นเครื่องหมายที่เอาไว้ใช้แยกพยางค์ในในในการเขียนคำอ่านถูกไหมลูก ถูกไหม
ถูกค่ะ
อ่า
ยกตัวอย่างอีกคำนะลูก
ค่ะคุณพ่อ
สวัสดี ออกเสียงว่า สวัสดี ส่วนการใช้ในแบบที่สองก็คือใช้แทนคำว่า หรือ ถึง และกับ เช่น พักเที่ยงเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา ซึ่งเราจะอ่านว่าพักเที่ยงเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา
เออยังหมายความว่าถึงอีกด้วย ถึงหรือกับ
ยกตัวอย่างอีกคำนะลูก คุณยายจะมาพักกับเราอยู่ในราวสองหรือสามวัน ซึ่งเราจะอ่านว่า คุณยายจะมาพักกับเราอยู่ในราวสองหรือสามวัน เครื่องหมายต่อมาคือ เครื่องหมายที่มีลักษณะแบบนี้
เหมือนกับยัตติพังเลยนะคะ แต่ยาวกว่า
ใช่แล้วลูก เครื่องหมายนี้เรียกว่าสัญญาประกาศ แต่นอกจากจะยาวกว่ายติพังแล้ว ตำแหน่งก็ยังต่างกันด้วยนะ
อย่างไรเหรอคะ
สัญญาประกาศจะใช้ขีดเส้นใต้ข้อความที่สำคัญ เช่น คุณย่าเกิดวันพุธและชอบดอกพุธ
อันนี้สัญญาประกาศนะลูก อันที่เป็นเครื่องหมายที่เป็นขีดยาวๆเมื่อกี้อะเอาไว้ขีดเส้นใต้คำที่เราต้องการเน้นข้อความสำคัญนะคะ
เราเรียกผักที่ปลูกริมรั้วซึ่งไม่มีสารพิษว่า ผักปลอดสาร
พอขีดเส้นใต้คำว่าผักปลอดสารแสดงว่าผักปลอดสาร
เครื่องหมายต่อมาคือ เครื่องหมายแบบนี้
เครื่องหมายนี้เรียกว่า เครื่องหมายทับใช่ไหมคะ
เก่งมากลูก เครื่องหมายทับนี้ใช้เขียนหลังจำนวนตัวเลขเพื่อแบ่งจำนวนย่อยออกจากจำนวนใหญ่ เช่น ป สามทับหนึ่ง ออกเสียงว่า ประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่ง บ้านเลขที่ เก้าสิบห้าทับหก ออกเสียงว่า บ้านเลขที่ เก้าสิบห้าทับหก และเครื่องหมายสุดท้ายก็คือเครื่องหมายนี้
อ๋อ เครื่องหมายจุดนั่นเอง
ไม่ใช่นะลูก เครื่องหมายนี้ไม่ได้เรียกว่าเครื่องหมายจุด แต่เรียกว่าเครื่องหมายมหัพภาค เครื่องหมายมหัพภาคนี้ใช้เขียนกำกับอักษรย่อ เช่น
เหมือนที่เราเรียนไปเมื่อวานนี้เลยถูกไหม
คศ ย่อมาจากคริสต์ศักราช พศ ย่อมาจากพุทธศักราช รู้จักเครื่องหมายทั้งห้าชนิดแล้ว คราวนี้พลอยลองเขียนเครื่องหมายทั้งห้าให้พ่อดูสิลูก
ได้ค่ะพ่อ
น้องๆได้รู้จักเครื่องหมายถึงสิบประเภทแล้ว ก็อย่าลืมใช้ให้ถูกต้องกันด้วยนะครับ
อ่า เครื่องหมายที่มาเพิ่มเนี้ย ที่มาเพิ่มจากเมื่อวานนี้มี มีเครื่องหมายอะไรบ้างคะที่เข้ามาเพิ่มเมื่อวานนี้
สัญญประกาศ
สัญญาประกาศมีไว้ใช้ทำอะไรคะ
แบบมีไว้ขีดเส้นคำเน้นคำที่สำคัญค่ะ
เอาไว้ขีดเส้นใต้คำที่สำคัญคำที่มีความสำคัญ
อ่าถูกต้องขีดเส้นใต้คำที่สำคัญหรือเป็นคำที่นักเรียนต้องการจะเน้นคำนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวมาทวนก่อนสักหน่อยว่าเมื่อวานนี้เราเรียนเครื่องหมายอะไรไปบ้างอ่ะมีเครื่องหมายจุลภาค เครื่องหมายจุลภาคอ่ะ อ่าเอาไว้ใช้ทำอะไรจุลภาคที่ขั้นตัวเลขอ่ะ
เอาไว้จุด อ๋อจุลภาค
ไม่ถูก ลูกน้ำอ่ะที่เราเรียกลูกน้ำที่เอาไว้ขั้นตัวเลขหนึ่งพันอ่ะ หนึ่งแล้วก็มีลูกจุลภาคขั้นเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ จำได้ไหม จุลภาคใช้เอาไว้ทำไมคะ
ขั้นตัวเลข
เปิดดูสมุดสิเมื่อวานนี้เราเขียนในสมุด เออจำได้ไหมจุลภาคเราเขียนในสมุด
เขียนขั้นข้อความครับ
เอาไว้ใช้ขั้นข้อความถูกไหมจุลภาคอันนี้เครื่องหมายที่หนึ่งนะที่เราทวน ต่อไปเครื่องหมายที่สอง อัศเจรีเอาไว้ใช้ทำอะไรเอ่ยอัศเจรี
ใช้
จะดี
เอา
ไว้ใช้ใช้
เอาไว้ใช้แสดงอารมณ์ครับ
สำหรับคำที่ตกใจ
อ่า
แสดงอารมณ์
เครื่องหมายอัศเจรีเนี่ยจะเอาไว้ใส่หลังคำอุทานอ่าเป็นคำที่บอกแสดงความอารมณ์เช่นแสดงความรู้สึกดีใจเสียใจ เศร้าใจโกรธโมโหตกใจอย่างเงี้ยเราก็ใส่เครื่องหมายอัศเจรีหลังคำอุทานนะคะ ต่อไปเครื่องหมายที่สามเครื่องหมาย อ่าเครื่องหมายอะไรดีเครื่องหมายอัญประกาศ
ใช้เขียนคำพูดครับ
อ่าถูกต้องใช้คอมคำพูดถูกไหมว่าคนคนนี้พูดแล้วเราก็ใส่เครื่องหมายเนี้ยคอมสิ่งที่เป็นคำพูดของเขา ต่อไปเครื่องหมายที่สี่เครื่องหมายอะไรนะ ยัตติพัง ยัตติพัง เอาไว้ใช้ทำ
เครื่องหมายขั้นสำหรับคำอ่าน
ถูกต้องเครื่องหมายยัตติพังคือเป็นเครื่องหมายแยกพยางค์เช่นแยกคำอ่านที่เราเขียนคำอ่าน
ละ
ต่อไปเครื่องหมายที่ห้าไปยาน้อย ไปยาน้อยเอาไว้ใช้ทำอะไรไปยาน้อย
มีมีเยอะมีเยอะแต่ไม่อยากพูด
ไม่ใช่สลับกัน
คำย่อ
ไปยาน้อยก็คือมีข้อความต่อแต่ว่าเราเราไม่เขียนต่อก็คือมันละข้อความนั้นแต่เวลาเราอ่านให้เราอ่านชื่อเต็มเขาเช่นกรุงเทพมหานครแต่เราไม่เขียนชื่อเต็มเราเขียนว่า
กลุ่ม
กรุงเทพเราก็ใส่ไปยาน้อย ละ ตรงที่ไปยานน้อยมันละข้อความนั้นน่ะนั่นคือมหานครแต่เราไม่เขียนนะคะแต่ไปยานใหญ่เมื่อกี้เป็นเป็นอันที่รัชพลตอบเลยว่ามันยังมีสิ่งอื่นอีกมากมายแต่เราไม่เขียนแค่นั้นเองมีสิ่งอื่นมากมายเยอะกว่าไปยานน้อยด้วยซ้ำเข้าใจไหมไปยานใหญ่อ่ะมันมันจะมีข้อความอื่นต่ออีกมากมายหลายบรรทัดเลยแต่ไม่เขียนต่อก็เลยใส่เครื่องหมายไปยานใหญ่ เข้าไปให้รู้ว่ามันมีอื่นๆอีกแต่เจ้าไปยานน้อยเนี่ยคือคำมันมีคำต่อเข้าใจไหม นะคะแล้วก็ จุดชื่อเล่นมันชื่อว่าจุดชื่อจริงมันชื่อว่าอะไรนะเครื่องหมายอ่ะ
จุลภาค
ไม่ใช่จุลภาคเอาไปแล้วไงจุลภาคคือลูกน้ำน่ะ
มหันตภาพ มหันภาพ
มหภาพ
มหัพภา
มหันภาพ
ครับ
ค
ภาพ
จุดคือมหัพภาคเอาไว้ใช้ทำอะไรลูกจุดจุดเอาไว้ใช้ทำอะไร
เขียนกับคำย่อจุดจุดที่นิยมจบประโยคครับ
ภาษาไทยจุดตัวย่อ คอจุดขาจุดรอจุดรอจุด
อ่า ถูกต้องเป็นเอาไว้เขียนอ่ะกำกับอักษรย่อจุดทศนิยมหรือเอาไว้เขียนเมื่อมันจบประโยคเออมันจบเหมือนจุด full stop ในภาษาอังกฤษอ่ะใช่ไหมที่เราเขียนอ่ะเวลาเราเขียนภาษาอังกฤษแล้วพอจบประโยคต้องใส่จุด full stop เพื่อให้รู้ว่ามันจบประโยคแต่ภาษาไทยอ่ะมันเรียกว่ามหัพภาคเออมันเป็นชื่อภาษาไทยแค่นั้นเองถูกไหมอ่า นี่เลยประมาณนี้ที่เราเรียนเครื่องหมายไปแล้ววันนี้เรายังไม่ได้ทำแบบฝึกหัดของเราต่อเลยเพราะว่ามันยังมีมากมายนะคะเรามารู้เรามาเขียนแบบฝึกหัดหรือว่าเครื่องหมายวรรคตอนของเราไปพร้อมกันเลยดีไหมทุกคนเปิดแบบฝึกหัดเล่มสีเหลืองของนักเรียนแบบเรียนออนไลน์เล่มสีเหลือง
หน้าที่สิบสาม
หน้าที่เท่าไหร่นะ
สิบสาม
หน้าที่สิบสามเพื่อนๆค่ะมีคนบอกแล้วหน้าที่สิบสามของภาษาไทย นะคะ หน้านี้เองเหมือนคุณครูไหม หน้าเหมือนคุณครูไหมคะ
เหมือนครับเหมือนเลยครับ
นี่เลยหน้าสุดท้ายของวิชาภาษาไทยถูกไหมลูก
ใช่
จบแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ อ่ะ เครื่องหมายแรกเรามาเขียนกันเลยดีกว่าเอ้ยคุณครูเชื่อว่าเราทุกคนเขียนได้นะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนๆเปิดเจอหมดทุกคนหรือยังลูกมีใครยังไม่เจอไหม
เจอแล้วค่ะ
อ่าโอเคค่ะเครื่องหมายแรกเจ้าจุด
ยังไม่เจอครับ
เจ้าจุดชื่อจริงในภาษาไทยเขาชื่อว่าอะไรเอ่ย
ภาพรหัสภาพ
มหัพภาคครับ
มหัพภาคเขียนลงไปเลยค่ะ มองเห็นที่คุณครูเขียนไหมเอ่ย มหัพภาคใช้สำหรับอะไรคะ
สำหรับ จุดขั้นตัวที่มันยัง
อ่าใช้เขียนตัวย่อถูกไหม
ใช่
ได้เขียนกำกับตัวย่อ อ่ะแล้วก็อะไรอีกอ่ะ แล้วก็อะไรอีกลูก
แล้วก็เป็นจุดทศนิยม
เออ เขียนจุดทศนิยม แล้วก็เขียนจบประโยค นะคะ อ่ะอันนี้จะง่ายมากเพราะเมื่อวานนี้ก็เขียนไป ถูกไหม ใครไม่เข้าใจถามนะคะ อันนี้จะให้จะให้คะแนนคนที่ตอบบ่อยๆด้วย เพราะฉะนั้นทุกคนช่วยกันตอบนะ เพราะว่าอยากแจกแต้มมาก แจกแจกอยากคุณครูอยากแจกคะแนนให้เด็กๆมากเลยนะคะ วันนี้อากาศดีไหมคะลูกวันนี้อากาศดีนะเย็นนะ
หนาวมากเลย
อ่าหนาวคุณครูก็หนาวค่ะลูก
ไม่เห็นจะหนาวเลยครับ เราอยู่ที่บ้านไหน
ต่อไปเครื่องหมายที่สองนี้เครื่องหมายอะไร
จุลภาคครับ
จุลภาค
เออจุล
ครับ ภาคครับ
ชื่อเล่นเราชอบเรียกลูกน้ำใช่ไหมไปเรียกเขาว่าลูกน้ำใช่ไหม จุลภาจุลภาคใช้สำหรับอะไรเอ่ย ใช้สำหรับอะไรนะ
สำหรับเขียนสำหรับคณิตศาสตร์
เขียนขั้น
ใช้เขียนขั้นข้อความถูกไหมในคณิตศาสตร์อ่ะมันเขียนขั้นตัวเลขถูกไหมลูก ใช้เขียนขั้นข้อความนะ เจ้าจุลภาคเนี่ย มองเห็นไหมเด็กๆมองเห็นไหมเอ่ย
เห็นครับ
ต่อไป เครื่องหมายที่สามคือเครื่องหมาย
ครับ
เครื่องหมายทับเออเครื่องหมายทับเนี่ยที่เขียนว่าเอ่อปสามทับสามเนี่ย เอาไว้ใช้สำหรับอะไรเอ่ยเครื่องหมายทับ
แยก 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 แยกจากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อย
ง่ายจากหน่วย
ต้อง
เล็ก
ใช้แยกตัวเลขก็ได้ถูกไหมมันจะมันจะใช้แยกตัวเลขหรือว่าใช้ขีดทับภาษาไทยก็ได้ ใช้แยกหน่วยใหญ่จากหน่วยย่อย เอ้ยเขียนผิด ใช้แยกหน่วยที่มันย่อยจากหน่วยใหญ่ เช่นปสามอ่ะ มันเป็นกลุ่มใหญ่ใช่ไหม เขาก็เลยมาจับแยกย่อยอ่ะปสามออกเป็นแปดกลุ่ม ก็จะเป็นปสามทับหนึ่งทับสองทับสามเราอยู่กลุ่มย่อยที่เท่าไหร่ลูก เราอยู่กลุ่มย่อยที่เท่าไหร่
ที่สาม
สามเออ
สามค่ะ
เออ ต่อไปข้อที่สี่ สัญลักษณ์เครื่องหมายวรรคตอนที่สี่คือเครื่องหมายอะไรเอ่ย
ลิขิต
ณค่ะลิขิตถูกไหมชื่อจริงเขาคือณค่ะลิขิตแต่เราเรียกเขาว่าวงเล็บใช่ไหมคะอ่ะเจ้าณค่ะลิขิตเอาไว้ใช้ทำอะไรเอ่ย
นักขับลิขิต
ใช้อธิบายข้อความไงจำได้ไหมใช้เขียนอธิบายอธิบายข้อความ ใช้อธิบายข้อความที่เราต้องการอธิบายอ่ะ ใช้เขียนอธิบายข้อความ ใครเสร็จแล้วนะคะลิขิตเนี่ย reaction บอกนะ เขียนสวยๆนะคะ อ่ามีคนเสร็จแล้ว หลายคนด้วยอ่ะโอเค ต่อไปข้อจุดข้อที่ห้า เครื่องหมายอะไรเอ่ยจำได้ไหมอันเนี้ย
อัญประกาศครับ
อัญประกาศ
เยี่ยมมากเครื่องหมายอัญประกาศนะคะ
อัญประกาศครับ
เอาไว้ใช้ทำอะไรเอ่ย
เขียนคำพูดครับ
ถูกต้อง ใช้เขียนคำพูดอะเขียนง่ายๆสั้นๆเลย ค่ะ ใครเสร็จแล้วก็ reaction บอกไว้นะคะคุณครูจะได้ไปต่อเลย
คุณครูคะหนูเขียนไม่ทันค่ะ
ข้อไหนคะ ข้อไหนลูก เขียนไม่ทันข้อไหน
ไม่ทันข้อห้าค่ะ
นี่ไงอยู่หน้าจอไงเห็นไหม คุณครูยังไม่ได้ไปไหนเลยข้อห้า นี่ไง ต่อไปเครื่องหมายต่อไปคือเครื่องหมายอะไรเอ่ยหลังจากอัญประกาศอะเครื่องหมายอะไร
ปรัสนีครับ
ปรัชนี
ปรัสนีครับ
อัศนีครับ
ปรัชนีนี่เอาไว้ทำอะไรเอ่ย ปรัชนีเอาไว้ทำอะไรเอ่ย
ใช้เขียนใช้เขียนคำถาม
เอาไว้เขียนหลังประโยคที่เป็นคำถาม ต่อไปเครื่องหมายหลังปรัชนีคือเครื่องหมาย
ญาติพัง
ยัดอะไร
ญาติพัง
ยติพัง
เยี่ยมมากถูกต้องยัติพังอ่ายัติพังเอาไว้ทำอะไรเนี่ยเจ้าเจ้าตัวเนี้ย
ยติพัง
เอาไว้ทำไม
เอาไว้เขียนเอาไว้เอาไว้คั่นคำอ่าน
เออใช้แยกพยางค์ถูกไหมเอาไว้ใช้แยกพยางค์ ใช้แยกพยางค์ในการเขียนคำอ่านอ่ะเออแต่คุณครูเขียนแค่นี้พอเนาะเราจะได้ไม่เขียนยาวเกินไปโอเคไหม ใครไม่ทันบอกนะ หลังจากนั้นเป็นอะไร เครื่องหมายอัดอะไร
อัศเจรีครับ
อัศเจรีครับ
อาเจรีครับ
เจรี นะคะใช้สำหรับอะไร
แสดงอารมณ์
ใช้สำหรับ เขียน
แสดงอารมณ์
เขียนหลังคำอุทานนะลูกนะ อุทานก็คือคำที่แสดงอารมณ์เสียใจดีใจร้องไห้นั่นแหละลูก ปิดไมค์หน่อยค่ะ
เออที่ปิดไมค์ด้วย
อ่ะคุณครูเลื่อนขึ้นไปได้ไหมนะคะลิขิตเขียนเสร็จทุกคนหรือยัง คุณครูขอเลื่อนนะขอเลื่อนขึ้นนะ อ่ะต่อมาเครื่องหมายอะไรเนี่ยหลังหลังอาจจะเป็น
พยานเล็กครับพยานเล็ก
พยานน้อย
พยานน้อย
พยาน
น้อย
เรียนน้อย
ไปยาน้อยก็คือเป็นเครื่องหมายอะไรลูกเป็นเครื่องหมายที่ใช้ย่อความให้เขียนสั้นลงถูกไหม ง่ายๆเลย ใช้ย่อความให้เขียนสั้นลง เออแบบนี้ดีกว่านักเรียนจะได้เข้าใจ ที่เห็นกรุงเทพไหมเช่นคำว่ากรุงเทพอ่ะ มันเป็นมหานครใช่ไหมแต่เราใส่ไปยาน้อยใช่ไหมลูกให้กรุงให้ให้มันเขียนสั้นลงแบบนี้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเอ่ยที่คุณครูเขียนเห็นไหมลูก ตัวหนังสือสีฟ้าเท่านั้นคือตัวอย่างตัวอย่างนะคะ ต่อไป หลังจากไปยานน้อยแล้วก็เป็นอะไร
พยานพยานใหญ่
คุณคุณครูคะต้องเขียน
พยานใหญ่
คะ
กรุงเทพไหม
ใครเรียกคุณครูคะ
ต้องเขียนตรงกรุงเทพไหมคะ
อ่า เขียนค่ะ เป็นตัวอย่างเฉยๆนะลูกนะ ให้รู้ว่าใช้ย่อความให้สั้น ลง ต่อไปไปยานน้อยแล้วก็ไปไปยานใหญ่ ไปยานใหญ่นี่ใช้ยังไงเนี่ย
และเขียนคำ
ไปยานใหญ่ก็คือใช้ละคำที่มีอยู่มากมาย ใช้ละคำที่มีอีกมากไงเช่น ในห้องห้องเรียนป สามทับสาม มีนักเรียนสามสิบหกคนได้แก่ ได้แก่ฟ้า ได้แก่ฟ้าพลอย ฟ้าใส แต่ว่าเราไม่เขียนอีกไงมันมีเยอะมากเลยเราก็เขียนไปยานใหญ่
คุณครูครับ
อะไรลูก
ต้องเขียนกรุงเทพไหมครับ
เขียนค่ะ เออคุณครูยังพูดไม่จบเลย อ่ะเข้าใจไหมเอ่ยไปยานใหญ่เนี่ยที่คุณครูยกตัวอย่างไปเช่นบอกว่าป สามทับสามมีนักเรียนสามสิบสี่คนเช่อ่าได้แก่พลอยฟ้าใส อ่ามัดมี เอ่ออะไรอีกอ่ะปอเช่แล้วก็ไม่เขียนต่อแล้วเพราะว่ามันมีสามสิบคนเหนื่อยที่จะเขียนแล้วก็เลยเขียนเก้ารอเก้าหรือว่าไอ้เจ้าตัวไปยานใหญ่เนี้ย หลังข้อความชื่อเพื่อนเข้าใจไหมคะบอกให้รู้ว่าเราอ่าอ่าสิ่งที่เราเขียนว่าไปยานใหญ่เนี่ยมันมีคำต่ออีกมากมายเลยแต่เราละเราไม่เขียนให้รู้ไว้ว่ามันยังมีคำอีกมากมายแต่ไปยานน้อยเนี่ยจะเป็นการย่อความให้เขียนสั้นลงถูกไหมเข้าใจไหมลูก เนี่ยเช่นคำว่ากรุงเทพเนี่ย ชื่อชื่อเต็มกรุงเทพชื่อว่าอะไรลูกชื่อเต็มกรุงเทพ
กรุงเทพมหานคร
อ่า แต่เราเขียนแค่กรุงเทพแล้วก็เติมไปยานน้อยไงแล้วก็ย่อความให้มันสั้นลงต่อไปเครื่องหมายสุดท้ายคือเครื่องหมาย
ไม้ยมก
ไม้ยมกมีไว้ทำไมใช้สำหรับอะไรคะ
เขียนคำซ้ำ
เขียนสะเขียนคำซ้ำครับ
ใช้เขียนคำซ้ำนั่นเองถูกต้องเขียนลงไปเลยคำสุดท้ายของเรานะคะ ใครเสร็จแล้ว reaction ไว้ ถ้ามีเวลายังเหลือ เดี๋ยววันนี้มี มีอะไรอะไรดีๆให้ฟัง เพราะว่าสามทับสามชอบฟังแล้วก็ชอบดูถูกไหม เดี๋ยวสักพักก็ขอดูหนังสักพักก็ขอฟังเพลงใช่ไหมใช่ไหมสามทับสาม วันนี้น่าจะมีนักร้องเสียงเพราะหรือว่านักร้องเสียงเพี้ยนเนี่ยไม่เห็นร้องเพลงอีกเลย นักสืบยังอยู่อยู่นะ เพื่อนเขาเป็นนักสืบให้อยู่นะ อ่ะ มีใครยังเขียนอยู่ มีใครยังไม่เสร็จไหม มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ มีไหม
ยังไม่เสร็จเลยขอขอเคปหน้าจอหรือว่าได้เคป
อ่าเหรอ อ่าโอเค โอเค นี่เลย อ่ะฟังนะคะ คนที่เขียนหน้าสิบสามนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งในกลุ่มส่งงาน เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูปส่งนะคะ หน้านี้นั่นเอง วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ ทุกคนวันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ เดี๋ยวเพิ่งออกนะคะ